นี้นะคะ เต่ากระต่ายนำอยู่1เต่ายังตามหลังอยู่5-4นะคะ พร้อมไม่พร้อมคะ
ไอ้ฟิวมันไวอ่ะ
1ไม่ให้มันไวต้องให้มันโดนตรงนี้ด้วยสองฟิลขี้โกงแล้วนะฟาวนะ
ไกด์ด้วย
1
ไอ้ไกด์
2
สู้ๆนะ หัวหน้า
2
ไกด์
2แล้วเร็วๆ
ไกด์เอาขึ้น เตรียมเบาเฮ้ยไกด์อ่ะขี้โกงอยาก
2แล้วเร็วๆ3 โอ้กระต่าย
เอา ไกด์อ่ะ
กระต่าย
อ้าว
กระต่ายแอนฟิลฟิลบ้าอยู่ที่กระโปรงคนหนึ่งเบ้า กับเต่าหยิบให้เพื่อนหน่อยหยิบให้เพื่อนหน่อยหยิบให้เพื่อนหน่อย
ไอฟิวหยิบ
1
ดูสิ
2ไกด์2ยังอ่ะ
สองแล้ว
3
โอ้โหวิ่งเร็วมาก
กระต่าย
อยาก
เอาเติมพลังลมปานก่อนนะ1
เข้าแล้วเบ่งพลัง
ทุกคนเอาไปชิดริมค่ะ มากะลินกะลินกะลินไม่ให้เอาเข้ามาข้างในให้ชิดขอบ ชิดขอบยังไงเหมือนปอนอ่ะ1
สู้ๆนะโม
2 3
เอาเดี๋ยว
2
เดี๋ยวสู้ๆนะ
3มะนาวชนะค่ะ ยางฟิลขี้โกง
แค่หายใจมันก็ไป
เดี๋ยวไม่ได้เลยนะ1
กระต่ายมันต้องได้เลย
2 2ยังอ่ะ
เอาแล้ว
3 2 3ใครก่อน ไป โอ้ยหลานลา